บมินเงินน้อยบคอยวาสนาเก็บหกักเก็บซิปหักสิได้เป็นก้อนใหญ่ไปทรงขนมมาแล้วก็ได้เงินเย่ yeah. อ่ามือวัน,นี้มีออเดอร์อขนมโอโลเนาะหนึ่งลอยก้อนเดี๋ยวเ้าจะมาพาเห็ดํำกันว่าสูตรที่ได้เห็ดขายเยอมิกาเป็นจังใดเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีออเดอร์สาร,รเปาอีก100ก้อนพร้อมเนาะมีใส่หมูแดงใส่เผือกและใส่ไก่เนาะเดี๋ยวจะบอกสูตรที่ได้เหตขายอยเมกาว่าเหตุจากไหนเนาะง่ายๆนะ้ทุกคนอันนี้คือมนอส่วนผสมของขนมโอโลเนาะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวอ่าแป้งอ่าสาลีแล้วก็มีแป้งมันอ่าแป้งโพแทสตาร์ทนะเนาะแล้วก็ผงฟูมีน้ำตาลมีน้ำมีน้ำตาลมีน้ำมันมีเกลือมีน้ำาร้อนประมาณนี้แล้วก็มีงาขาวเนาะก่อนอืน่นด็จะเอาน้ำห้่องด็จะใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณนี้คนคนคนให้อ่า น้ำตาลมันละลายเนาะแล้วค่อยถอกใส่แป้งเนาะแป้งก็คือเอาตัวส่วนเป็นแป้งะนะผสมเข้กากันโลดแล้วก็ถอกน้ําห้อนลงแล้วก็คนคนวดน่วนประมาณนี้แหละเนาะเกือดได้ก็เอาลงคือกันเนาะให้มันแบบมันง่ายนะเนาะจึงบนน้ำตาลจึงแบบบจับเป็นก้อนเนาะ เห็นบอกแป,แ,ปแ,ปแป้งต่างๆเนาะแป้งข้าวเจ้าเนาะแป้งสาลีแล้วก็แป้งอ่าโปเตโต้อะปเตโต้สตาร์ธนะประมาณน,นี้เนาะอะเป็นไผ่บมีกะโบไซไผ่มีกะไซเนาะโบมีปัญหาตรงนี้เนาะแล้วก็ผงฟูใส่ลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากันเนาะแล้วถึงจะใส่น้ำฮอนที่ว่าได้ผสมน้ำมันน้ำตาลเกลือไว้แล้วนะเนาะลงไป คนให้เข้ากันตัวนี้แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเดิมเปนไผ่สะดวกแบบใดกะเห็ดแบบนั้นเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรที่ว่าได้เห็ดขายโยมีกาเนาะและกะได้หับกันตอนพับที่ดีขายดีกรอบดนุนนุ่มอีกทางในนุ่มทั้งนอกกรอบอีกเนาะ เนาลิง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 แป้งไปเอามือคั้นๆเลยเนาะให้มันได้ประมาณนี้เนาะแล้วดาก็จะแรปแผกวบเดยทุกคนดาผักแงไใ้ประมาณ30นาทีเนาะประมาณนี้แล้วดาก็ไปเห็ดอันอื่นก่อนเนาะประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นดาก็ะจึงเอาแป้งมาสั่งเนาะอ่าดาด้ใส่สีสกรัมเนาะ40กรัมตัวนี้มันได้เห็ดใส่เผือกเด้อเนาะลูกค้าออเดอร์มาใส่เผือก100ยก้อนเนาะ เก็บหา้าเก็บซีพแหละเนาะเออมันเป็นอาซีพเสริมสำหรับอ่าคนที่มีลูกน้อยยมีกานะ่าเนาะประมาณนี้อ่ามันมีใส่เผือกกับมีใส่ถั่วเนาะได้เห็ดทรงลอยก้อนกับพับๆแบบนี้เนาะอ่าใส่มันนีด้วยใส่อยู่สามกรัมละแป้งมันนีอยู่สามอ่าสี่สิบกรัมนะถ้าใส่นะอ่าสามสิบห้ากรัมขอโทษสามสิบห้ากรัมปั้นๆในนี้ให้มันเป็น กลมๆให้มันเป็นหูเนาะลิงๆแบบว่านี้อ่ามือล่างและเดอ้อทุกคนเนาะบสสะดวกแบบบูลึงใส่ถุงมือนะมันเป็นบบจะไหนบอจักแหละเออใส่มือดีกว่าข้าล่างมือให้สะอาดแ้วก็ใส่มือมันแบบมันก็นจะไว้กลัวแล้วก็ถนัดกลัวเนาะอันนี้ก็จยาบากัเดอ้อเนาะประมาณนี้ปั้นปั้นงาออกแบบนี้เนาะประมาณนี้ปั้นให้มืดประมาณนี้คืออ่าลูกค้าสั่งเป็นอ่าตัวอันดิบเดอ้อก็จะไปทอดขายเอาเนาะหนึ่งร้อยก้อนอ่าใส่เพือก ใส่เผือกเจ็ดสิบก้อนใส่ทอเหลืองหันสามสิบก้อนรวมเป็นหนึ่งร้อยก้อนเนาะแล้วก็จะเห็ดเป็นใส่ถาดนั่งสิแหละไปแห่กับเจ้าเนาะแล้วก็จะไปมีออเดอร์แล้วก็จะทอดเอานี่เนาะนี่คือส่วนหนึ่งเดอ้อเนาะนี่เรียบร้อยนะแล้วหลังจากนั้นเ้าก็มาทอดซิมเบิงคือกรอบกอบกรอบกรอบ,รอบดนแล้วกันทางหน,นก็จะเป็นนุ่มๆเนานะ ประมาณนี้ดดทอดซิมเหมือนมันดดทอดใส่เพืเขาตัวเองมักใส่เพื่อบ่คอยมักทั่วไนไหนนะแต่ว่าทั้งเผื่ทั้งทั่วเหลืองมันดากวนอีกเมื่อเนาบริได้ซื้อใส่สำเร็จเนาเฮ็ดอีกเมื่อทุกอย่างเนาะแล้วหลังจากนั้นดดกะจะมาเฮ็ดสารเป๋่าเด้อเนาะอันนี้มันใส่ไกลเนะาะไกลนี่ดซื้อแพ็คหนึ่งหาดอนเกาซื้ออยู่ตลาดวอมากซื้อแบบนี้มาเลยสบายตัวก็เจ้าบดมาเลยดีกว่าเนาะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะสบายก่อนบริเสียเวลามาบดนะทุกคนเนาะ อันนี้มันใส่หมูแดงเนาะใส่หมูแดงก็คือได้เห็ดเห็ดหมูแดงไว้แล้วเนาะแล้วก็เอามาหั่นๆแล้วก็ผัดซื้อเนาะใส่หมูแดงหั่นหมูแดงเป็นซี่เลียมลูกเต๋าเนาะแล้วก็จะมีมันฝรั่งมีแครอทแล้วก็มีหอมบัวใหญ่เนาะหั่นๆเป็นซีเลี่ยมลูกเต๋าเพื่อมาผัดใส่กันหั่นเนาะประมาณนี้ทุกคนอันนี้ได้เห็ดใส่ไว้แต่กลางคืนแล้วตื่นเศร้ามาได้คอยมาเห็ดแป้งมันขนาดเนาะเพราะว่าอันเห็ดใส่นี่มันแบบต้องละเอียดอ่อนมันก็ต้องใส่เวลาเนี่ยนะเนาะอันนี้นะ มันฝรั่งล้วกะแครอทดาต้มต้มพอสุกเนาะบ่เอาเปื่อยล้วก็อาเนียนเนาะหรือว่าหัวพวบัวยใหญ่ลืมพักไปพักไปเลยแล้วก็ปรุงลดตามใจเหาเนาะแล้วก็จะใส่ซิกเก้นบอร์ดเนาะใส่เกลือใส่ไส้ยิ่วขาวใส่ซอสหอยใส่น้ำตาลใส่ผิกไทยแล้วกะที่สำคัญต้องใส่น้ำมันงาพร้อมน้อยหนึ่งประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเป็นไผ่แบบหมักแบบใดแล้วกะเอเห็ดแบบนั้นแหละเห็ดตามแบบ คนอ่ะหมักค่ะแหละเนาะแต่ว่าสูตรนี้ที่ได้เห็ดน,นั่นคือได้เห็ดขายยูเมกาคือแซบแล้วก็ได้หับการตอบหับที่ดีเนาะขายดี่าสั้นไปเนาะอ่ะใส่ไก่โจ๊บไปเนาะมนก็นจะบาน,นี้ได้ก็จะแลบแพกไว้ตู้เย็นเนาะ มื่อื่นนะถึงจะมาเห็ดล้วต่อมาก็จะเป็นไส้เพื่อกคือมื่อนี้ไปฮันเวียดนามได้เพื่อกหอมหัวบบกไายโอ้ยสุดตีใจเลยคือถ้าได้เพื่อกสดหน่กเวลาเห็ดใส่มันก็นจะแซ่บหอมแล้ก็จะมาหันๆแลลวก็น,นึ่งคือตอนหนึ่งอะนะทุกคนหอมทั่วบ้านเลยโอ้ยประยักบรรยายเนะเ <laughs> นาะประมาณนี้อันนี้ได้เห็ดได้เห็ดสามสูตรเนาะคือหนึ่งหนึ่งสุกคนน้อนแล้วก็มาต่ําเลยคือคือได้เอาสากต่ําดีกว่าเพราะว่ามันสุกแล้วแล้วมันแบบว่ามันอ่า แหลกไวมันเปื่อยไวนะเขาไต้องใส่เครื่องปัน่นใสอย่างก็ได้นะแบบว่าแค่บี้บี้มันกับมุนแล้วประมาณใช่ไหมเผื่อนคือทุกคนหู้เลยเนาะห้อมทั่วบ้านเลยทุกคนเนาะด้าต่ำๆแล้วด้าจะมาอ่ะกวนใสมันนะประมาณนี้บอกเอาบ่วงสักๆักัสกส่กับมุลละทุกคนเนาะเกินกวนใสเพื่อนเนี่ยก็จะด้าก็จะใส่เกลืออา่าแล้วก็มีกะทิมีน้ำมันมีน้ำตาลแค่นี้แหละทุกคนเออ เนาะบดบดบดได้บดได้บดได้มีอย่างหลายแต่ว่าสัดส่วนทุกอย่างมันได้สั่งตวงไว้แล้วเนาะมันก็จะมีสูตรของมันเนาะอันนี้ได้เห็ดสองสูตรเนาะกวนแบบสดๆดกนใหม่ๆลูกค้าสั่งคือลูกค้าสั่งมือนี้มืออื่นได้ประมาณเส่นนะเออได้ก็กวนใหม่ๆเลยกวนใส่ไว้เลยเนาะแต่ได้หยดสีใส่น้อยนึงคือได้บอก ให้มันเป็นสีม่วงอ่อนๆแบบม่วงอ่อนๆดอกดอกมะเขือแบบพอดีงามขนาดเนาะคันฮาบไซเลยมันกับแบบข่าวจันแลนนะแต่มันกับบด้ข่าวเกิดไปมันก็ออกแบบม่วงอ่อนๆอยู่แต่มันอ่อนโพดเขาเพิ่มสีสันน้อยนึงขนาดเนาะแต่ก็พาดไปเลยเนาะพักพัดใส่เผือกนี่ใส่เวลาดนได้พอเขาใส่ไฟก่างเลยเนาะไฟไฟกลางหาอ่อนนะสี่สิบห้านาทีพุนได้อืเนาะคันหากแตะเบิ่งคันบูติดมือกับไป่าได้เนาะอันวิธีพัดใส่เผือกเนาะอันนี้ก็จะเป็นได้พัดใส่หมูแดง ไนะส้หมูแดงก็จะมีหมูแดงแล้วก็มีอําอะนานมีอากระเทียมหัน่นแล้วก็ะพัดแล้วกป็ปรุงรสแค่นั้นแหละทุกคนเนาะอันนี้มันได้จะเห็ดอัลแป้งสารเป๋าเนาะได้ใส่แป้งตัวกาโบแดงตัวของไทยตัวนี้เลยหนะึ่งถุงเนาะหนึ่งถุงก็คือหนึ่งกิโลเนาะแล้วก็จะมีอัอมาเกลือมีอัลมีสี์มียีส,ม,ยสมีเกลือประมาณนี้แล้วก็มีน้ํามันเนาะคนคนใส่แล้วก็ น้อำอุ่นหันเนาะสำหรับแป้งาสารป่าสูตรี่ว่าได้เห็ดขายยูเมกาเนาะต้องขอโทษบอกเธนก็คือบอกว่าเอ๊ะกูสิเว้ออีหยังอีหยังเสียลนะกูสิยภาคอีหยังเสียละนี่เริ่มนะเริ่มซับซ้อนละแล้วก็เกลือน้อยนึงประมาณนั้งส่เนาะเป็นสูตรเท้าเห็ดขายแป้งนุม่มถึงจะอ่อนแล้วกันยังนุม่มเดอ้อเนาะสำหรับสูตรของด้านเนาะคนเนี่ยแหละให้ทัวเนาะ แล้วถ้าก็ใส่น้ำมันลงไปตัวนี้ใส่น้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันดอกทานตะวันได้ด้วยทุกคนเนาะแบบมีน้ำมันเอียงก็ใส่น้ำมันอันนั้นนแบบเออน้ำมันกุ๊กน้ำมันอย่างกระใสใส่ได้หมืดเนาะบ่บ่บจัดแนกเนาะแล้วาก็ใส่น้ำอุ่นลงไปคนนี่คือเป็นสูตรที่วัดถ้าสั่งตวงไว้แล้วเนาะทุกคนแล้วก็ถอกจวกใส่เลยเนาะปานน้ำมันนี่เนาะแล้วก็คนขั้นขั้นแป้งคือแบบมือล้างเลยด้วยทุกคน เดี๋ยวจะอุ้ยบ่ใส่ถุงมือคือมันโบถนาดนะทุกคนแล้วเขาเห็นเห็นเร่งรีบฟาอีกนะแบบละมันบกักจังไหนบอจักน่าใส่ถุงมือก็คือเขาล้างมือสะอาดแล้วก็ใส่มือเลยดีกว่ามันสบายก่อนนะอันด้านนะลืมใช้เครื่องนวดนวดซะก็เลยเออเอ้าได้ใส่ซ้ำแล้วกับมือนวดประมาณนี้เนาะอันแนวนะสบายบ่ามากเออมากเอามือนวดบางทอก็ลืม,มนะ ให้เฮ็ดไปแล้วก็ลืมเอา้ากูนวดมือให้อย่างวะมีเครื่องอยู่ประมาณนักเสียนนะทุกคนเป็นตัวหัวน้ำตัวเองือกันเนาะนก็จะนวดไปนวดให้อ่าแป้งมันเข้ากันให้มันเนียน่ให้มีเป็นแป้งผง,ผงๆอะนะประมาณนี้เนาะใส่ออกมือนวดนวดนวดไปเนาะใส่เวลาน้อยหนึ่งตอนนวดนี่นวดก็ประมาณสี่ห้านาทีพูดหละเนาะนวดนวดนวด,นวดให้แป้งมันเนียนมันนุ่มเข้ากันให้มันเป็นก้อนอะนะเนาะ สวยโอกาสตอนลูกน้อนแล้วก็น,น,ว,ดนวดนวดอย่ละเนาะหลังจากที่ว่าเรานวดแป้งได้ทีแล้วเนาะแป้งเนียนแป้งอย่างแล้วเนาะได้ก็จะแลบแพกเนาะพักแป้งไว้ประมาณสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งส่วโมงก็ได้เนาะประมาณนี้เพื่อให้แป้งมันแบบว่าเซตตัวให้อย่างต่างๆมันฟูขึ้นแน่ให้มันอย่างๆนะประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันมียีสต์ด้วยเนาะ แต่กระบอถึงขนาดแบบฟูจนสองเท่าจนอย่างเน้ะเนาะเอาแบบเออมันกระบอขึ้นถึงขนาดนั้นเลยทุกคนเนาะแล้วผักไว้เนาะอันนี้คือใส่ไก่ที่ว่าได้อันเห็ดมือคืนมือคืนวันก่อนอันนี้เนาะหล่ะอันนี้ก็จะเป่นใส่หมูแดงเนาะประมาณนี้นี่ก็จะมันหลังจากนั้นแล้วก็จะพักครบแล้วก็จะมานวดอีกมัหนึ่งแล้วก็จะมานวดอีกนหนึ่งแล้วก็จะมาหั่น น้อได้สั่งแป้งอ่าได้ใสยวน70กรัมดาทุกคนก้อนละ70กรนะัมเนาะมันแล้วแต่อ่าสัดส่วนของผู้ใดมากน้อยใหญ่แบบขนาดใหญ่อย่างประมาณนางเสียนะเนาะมันมันมันขึ้นกับอ่าจากไหนเขาจะได้ก้อนน้อยก้อนใหญ่นะแต่ว่าอ่าได้เห็ดขายได้ใสแต่70กรนะัมเนาะขนาดขนาดนี้แหละเนาะเพราะว่าขายก้อนหนึ่งอ่า้านก็เจ้าไปขายก้อนอ่าสองดอนเก้าเก้าบอกนะประมาณนี้เนาะ นี่เนาะเราก็จะปันป้นๆไปน้ำซั่งไปน้ำปั้นไปน้ำเนาะคือขายดีนะทุกคนอยู่นี่นะยูเมกาเนี่นะคณะโบขีข้านนะเฮาแบบว่าบมินเงินน้อยได้สองสามต้นได้อย่างสีนะเฮาเหิดขายอย่างสี้นะมีเงินทุกคนเนาะโบขีข้านดูมันยูเมกาจังได้กับโบตายเนาะทุกคนคันเจ้าแบบว่ามินเงินน้อยเจ้าขีข้านเจ้าอย่างเนี้ยนะโอ้ยเนาะ บอกเลยว่าอืมถูกเนาะอันนี้เนี่ยด้เป็นคนที่แบบว่าด่อนหนึ่งสองด่อนด้กะเอาก้อนละด่อนเออหาสิบก้อนเห็ดหาสิบก้อนเห็ด้อยก้อนได้ก็เห็ดได้เออแบบเก็บหาเก็บสิบด้ก็ได้เป็นก้อนได้อาทิตฐานหนึ่งนะคือคืออาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์เมื่อนี้กับวันจันทร์วันคานวันพุธเนาะคืออาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวเนาะด้ได้หาร้อยดอลลาร์ละทุกคนอืมเพราะว่าเนาะเห็ดตั้งแต่วันจันทร์วันคานวันพุธสามมื้อเนาะออเดอร์มาติ๊ติเลยเเนนาาะะะอออ้ เก็บหาเก็บสิบเนาะค่ะทำมาอุ้ยก้อนได้ก้อนละดอนอ่ะอุ้ยได้ก้อนละสองดอนแบบบุญอยากเห็นไปสิอืออยากได้หลายบัทเดียวมันกับโบได้แล้วเนาะทุกคนเนาะมันก็ต้องได้แบบเก็บหาเก็บสิปประมาณเนาะเรียบร้อยละเห็นบะได้กบผักมันหุ้มใบเนาะหลังจากนั้นมาแป้งมันฟูขึ้นน้อยนึงแล้วได้กบมาหยัดใส่เนาะอันนี้ได้จะไม่เห็นใส่ไก่ก่อนเนาะลิงแป้งประมาณนี้เนาะแล้วก็คือใส่นิน เต็มๆเลยได้ใส่นี่เน้นใส่เต็มๆเลยเนาะนี่เนาะพอยุ่ยหลายส่วนนี่ก็จะจะบวกินไสหมูแล้วทุกคนนี่เนาะได้อาจจะพับมงงามเลยทุกคนเพราะว่าโบเมนมืออาชีมนะเนาะแล้วก็เออพับตามสไตล์ของตัวเองแหละคอมเมนต์ใที่ว่าเป็นอาชีพแนยแบบเผ็ดมาดุดแล้วก็สิพับงามก่อนได้หละเนาะอันนี้ก็พับมงงามแต่แบบ ใจอาเออใจเอา,เอา,เอามันเห็ดดุเห็ดดุแบบหาเงินดุได้เงินนะนะประมาณนี้คันเห็ดทันเห็ดไวเห็ดหลายนะแห้งได้เงินหลายทุกคนเพราะว่าก็จะสั่งอาทิตย์ละห้าสิบก้อนร้อยก้อนนะนะเออบาง้านก็ร้อยก้อนบาง้ันก็ห้าห้าสิบก้อนส่วนหลายจะสั่งแต่้านหลาอันร้อยก้อนเลยเนาะอันนี้ใสเ่เผือกทุกคนสั่งร้อยก้อนก็จะก็จะแบ่งออกว่เาเออเผือกสามสิบอันทั่วอันนั่นอัน่อันๆๆๆ่ใส่โชเลืองอ่ะสามสิบบอใสา่ หมูแดงหกซี่ปกตเขาจะสั่งประมาณนังเสียนะทุกคนนี่เนาะนี่เนาะเนาะผับบมงามนับผับบางามแต่ว่าบันกะใส่ทางในมันแซ่บมันแป้งมันนุ่มมันอย่างแค่นี้ก็พอแล้วมันบบเกี่ยวว่าผับงามบางามดักเดอสํสำหรับยูเมกาแค่เจ้าเห็ดแซ่บแป้งนุ่มใส่แซ่บแบบใส่หอมแซ่บนี่มันกระขายดีแล้วเนาะผับงามสลิศดหลูแบบกะเจ้าเครื่องจักรหินนะแต่ใส่แต่อย่างโบแซ่บก็คือเก่าทุกคนบม่ได้มีความหมายอย่างเออเนาะนี่เนาะผับบางงามอยู่เนาะ อันนี้เผือกเนาะเผือกดากา้กกะหมายสีหมายอ่าสีเป็นสีม่วงไว้เนาะจ้ำจำ,จำไว้แห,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 ห้ใหกใบกับเจ้าหู้ว่าโอเคเผือกสีเมืองม่วงหมงูแดงสีแดงไก่โบจ้ำอย่างประมาณนางเซียนะเออดากกะจะเห็ดประมาณนี้แล้วเนาะหมูแดงดัากกจะใสใ่ไข่นึ่มันขึ้นกับทางห้านสั่งบางคนกค็เออบางห้านก็บ่กใส่ไข่เอาเต่มหมูแดงเลยบางคนก็ใส่ไก่แบบโบใส่ไข่เอาเต่ซจีนมันอย่างประมาณนี้นะมันขึ้นกับทางห้านสั่งเล้ะทุกคนเนาะ อาหารนั้นก็จะสั่งไก่แต่แบบโบไซไข่เขากับโบไซพราะบางคนก็จะกระแพ้่ไข่น่นนี่นั่นเพราะว่ายู่เมกาส่วนคือคือเขาหูห้เนาะก็จะก็จะมักแพ้่นัน่นแพ้นี่อย่างสียอ่ะนะเนาะเวลาห่อแล้วทั้งจุกมันอ่ะนะดาก็จะเอาน้ำลูบๆเพราะว่าเวลาหนึ่งมาแล้วมันก็บบเป็นพูนๆอนะมันก็จะเป็นแบบเรียบลงเลยอ่ะนะประมาณนี้เนาะสำหรับสูตรของดาจะแบบนี้เนาะนี่เนาะดาก็ห่อไปห่อไปเนาะห่อไปห่อไปเนี่ยเนาะเมือน,นี้ก็ได้ร้อยก้อนเนาะ แต่ที่จริงแล้วมื่อนี้ก็จะสร้างขนมโอโลสาระเป๋าและะ้วก็เส้นกับเปียกแต่ว่าเซนกับเปียกของบริษัทไทยฟังอันให,ให้ทุกคนเบื่องเฝ้าเดี๋ยวเมื่อน้าก่อนเ้อะสีคลิปเ้นกับเปียกให้ทุกคนเบิง่งแต่ว่าได้ใส่เครื่องซอยใส่เครื่องตีใส่เครื่องซอยดอกนาะสสบายเนาะนี่เนาะเรียบร้อยเนะาะแล้วก็จะพักไว้ก่อนน้อยนึงเนาะจุบสีแดงใส่ตัวสีแดงเม็หมูแดงเด้จำจำใส่ให้ให้จืดเนาะประมาณนี้ นประมาณนี้เลยเนาะหอมอันกีบบ้วงามปลาไนเนาะแต่ใจมากใจอาใส่มันแซบเนาะแป้งหอมใส่แซบพอได้ก็จะหนึ่งตัวใส่ไก่ก่อนเนาะซึ่งน้อยได้มีจะซึ่งน้อยนะมีสั้นเดียวอีกซึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้เจ็ดก้อนะเที่ยวหนึ่งยูฮันนะนะห้องหนึ่งแบบพอซุกเราไปให้กะเจ้ากะเจ้ากะใส่แคนนั้ไว้กะเจ้ากะใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อกะเจ้ากะอุ่นเวฟอุ่นเอาอยู่นี่เนาะ นี่ใส่ไก่สุกแล้วหอมแป้งนุ่มเนาะสูตรของด้านนี้คือแป้งนุ่มใส่แซบเนาะประมาณนี้เนาะเราก็นะจ,ะจะคีบออกไว้ประมาณนี้เดียเด๋ยวเดี๋ยวแบบนั้นก่อนจริงสิซื้อซึ้งใหญ่โจ๊สามสั้นคือบ้านเฮานะมันจริงๆสบายนะอันนี้คือยังยังซึ้งน้อย,ยหนึ่งได้เท่าเจ็ดก้อนเจ็ดก้อนคือมดมืดอ่ะนะบางฮานก็จะเอาตัวดิบไปเลยก็จะเปหนึ่งองีกก็จะมีซึ้งหนึ่งแบบเดียวา้านนะ ตัง้งตั้งไว้เคาน์เตอร์ก็จะเป็นซึ้งหนึ่งก็จะเห็ดไฟหุมห่มๆหนึ่งเนาะนี่ใส่ไกลประมาณนี้ทุกคนเห็นปะแปง้งนุ่มๆเห็นปะแป้งนุ่ม,มใส่แซ่บหอมเอ้ยยังให้ดิซิมน้ำกันเด้อไ <c ười> ขด่ดีเนะาะไข่ดีเลยตัวนี้นะ่ะอันนี้คือใส่เปือกใส่เปือกก็คือกวนเองซื้อเปือกหอมยูฮันเวียดนามมากวนเนาะ ยูยูรัดของได้อยู่มันจะมีฮันเอเชียหลายดอกฮันเวียดนามฮันจีนฮันอ่ำคนม้งกระเลียงบอกฮันลาวอย่างสิ่นฮันลาวจะส่วนบบมีแล้วฮันลาวขายให้เพียดละก็จะก็จะมีเผือกมาเตวีบอกมาเตไทย,บอ,ยบอกอย่างประมาณนิ้นะเป็นเผือกหอมเผือกอยังขั้นบบมีอีหลีบางเท่อแบบเข้ามาบบทานจินได้ก็ต้องเอาเผือกแซ่แข่งเฮดก็โอเคอยู่แต่ว่ามันกับ,บโบแบบคักท่าเผือกสดขนาดเนาะนี่อันนี้ใส่หมูแดงทุกคนนี่ แป้งนุม่มหอมแซ่บอ๋อใส่หมูดแดงอันนี้ใส่เผือกเดี๋ยวดาตีให้ทุกคนเบิง่งพีให้เบิง่งนี่ใส่เป็นไส่เลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอบใจทุกคนหลายๆเดอะนะ้อเนาะบมีเงินน้อยบคอยวาสนาเก็บหกเก็บซีผักสีได้เป็นก้อนใหญ่เนาะเห็นเงินแล้วก็แบบว่้ยเศร้าเมยแล้วทุกคนเนาะโดยขอบใจหลายๆเดียวมือหน้าได้เช็ดคลิปอ่าเช็ดเซ็นคเปีกเนาะโดยการใส่เครื่องให้ทุกคนได้เบิงกันเดอะนะ้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเราต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ให้คลิปใหม่ๆลงเยเดอ้อขอบใจบายบาย